ความเจริญเอาความรุ่งเรืองกลับมาสู่จังหวัดนครราชสีมาอีกครั้งหนึ่งเอาเศรษฐกิจยุคทองเอาโคราชโนมิกกลับมาครับ ผมขอเสียงต้อนรับ
ชาติพัฒนากล้า ชาติพัฒนากล้า คนโคราชรักจริงไม่ทิ้งกัน บอกเด้อฉันจะช่วยอะไรได้ จะกินข้าวหรือว่าจะมาร้องเพลงเราเป็นกันเองเด้อไม่ต้องเกรงใจกัน คนกันเองเดดาเดดาเดดาดาดาเดชาติพัฒนากล้า เดดาเดดาเดดาดาดาเดชาติพัฒนากล้า ยาโมคือโซ่ทองคล้องดวงใจจะทำอะไรให้มีความรักสามัคคี มาทั่วมารวม
ผู้สมัคร แล้วก็จะเป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชนชาวโคราชต่อไปถ้าได้รับการสนับสนุน คือ ท่านเลขาธิการพรรคคุณเทวัญ ลิปตพัลลภครับขอเสียงปรบมือครับ
เพื่อให้พรรคชาติพัฒนากล้าของเราเป็นพรรคที่พึ่งของคนไทยทั่วประเทศตามความตั้งใจของพวกเราทุกคนครับ
ต้องมา footwork เออชกชกชก
เอาละครับไปแล้วครับไปดูแล้ว โอ้โห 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 จริงๆ เสียงดังๆก็อยู่ขึ้นมาทำวอลเลย์บอลได้สองแชมป์ แล้ววันนี้จะมาชกมวยอีกครับ กราบสวัสดีพี่น้องชาวโคราชครับ ครั้งนี้พรรคชาติพัฒนา ให้ผมลงรักษาตำแหน่งในเขตที่สอง สามสิบกว่าปีบนถนนการเมือง ผมไม่เคยทิ้งพรรคของคนโคราชคือพรรคชาติพัฒนา
ในการเอาความเจริญเอาความรุ่งเรืองกลับมาสู่จังหวัดนครราชสีมาอีกครั้งหนึ่งเอาเศรษฐกิจยุคทองเอาโคราชโนมิกกลับมาครับ ผมขอเสียงต้อนรับ
ชาติพัฒนากล้า ชาติพัฒนากล้า คนโคราชรักจริงไม่ทิ้งกัน บอกเด้อฉันจะช่วยอะไรได้ จะกินข้าวหรือว่าจะมาร้องเพลงเราเป็นกันเงเด้อไม่ต้องเกรงใจกัน คนกันเองเดดาเดดาดิเดดาดิดาดิดาดิ มาทั่วมารวมสร้างความดี มาทั่วมาสร้างมิตรไมตรี เพื่อเป็นศักดิ์ศรีให้คนโคราชบ้านเองงานดีมีเงินแล้วก็ของไม่แพงเอ้าเออ เดดาเดดาดิเดดาดิดาดิดาดิเดชาติพัฒนากล้า เดดาเดดาดิเดดาดิดาดิดาดิเดชาติพัฒนากล้า เอายุคทองของเศรษฐกิจกลับมาด้วยนโยบายการค้าโคราชโนมิกซ์ การค้าขายให้กำไรไปโลด มัชโย รื่นรมสมโพธิชาติพัฒนากล้าคิดเศรษฐกิจประเทศไทยเศรษฐกิจแห่งชาติโคราชบ้านเอง อ้าวเออ เดดาเดดาดิเดดาดิดาดิดาดิเดชาติพัฒนากล้า เดดาเดดาเดดาดาดาเดชาติพัฒนากล้า จะว่ายังไงแกจะไปกับฉันไหมเราจะนำไปดูและของเก่าๆก็ไปถึงบ้านแล้วฉันที่เราก็วัดเก่าๆมีมากมายไปดูชีวิตความเป็นอยู่ของคนโคราชเป็นคนใจซื่อและมือสะอาดไม่เคยเอารัดเอาเปรียบใคร ดอกเด้อ คนโคราชรักจริงไม่ทิ้งกัน บอกเธอฉันจะช่วยอะไรได้ จะกินข้าวหรือว่าจะมาร้องเพลงเราเป็นกันเองเด้อไม่ต้องเกรงใจกัน คนกันเองเดดาเดดาดิเดดาดิดาดิดาดิเดชาติพัฒนากล้า เดดาเดดาเดดาดาดาเดชาติพัฒนากล้า ที่เที่ยวก็เที่ยวแบบยูเนสโก เขาอีโตจีโอพาร์คอยากเชิญข้ามทะเลสอเมืองสีคิ้วสูงเนินเฉลิมพระเกียรติที่ไม่มีค่าเหลือเกินจะมาเที่ยวก็เชิญแหล่งอารยธรรมชาติพัฒนากล้ากล้าคิดกล้าทำเอ้าเฮ้ย ชาติพัฒนากล้า ชาติพัฒนากล้า จงภูมิใจในถิ่นไดโนเสาร์จงภูมิใจที่เขาใหญ่คือมรดกโลก ทั้งป่าสงวนชีวมณฑลสแกราช ศูนย์วิจัยรักษาป่าของชาติยูเนสโกประกาศโคราชดีเด่นด้านสิ่งแวดล้อม คนโคราชรักจริงไม่ทิ้งกัน คนโคราชชาติพัฒนากล้า คนโคราชรักจริงไม่ทิ้งกัน คนโคราชชาติพัฒนากล้า ร็อกเก็ต
สอนหลักสูตรคณะพุทธศาสตร์ มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยนะครับเป็นครูสอนพระพุทธศาสนาที่โรงเรียนตะวัน
กราบเรียนพระท่านสุวัสดิ์ ลิปตพัลลภ ท่านกองจาติกวณิชและท่านเทวันลิปตพัลลภและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับ
เรียนเชิญว่าที่ผู้สมัครทุกท่านบริเวณ
กราบเรียนสวัสดีทุกท่าน กับผมนายพิเชษฐ์ กิติศรีวงศ์นะครับผู้สมัครเขตสิบหก มี
เพื่อเกิดประโยชน์ต่อการพัฒนาประเทศ
นะครับจากนั้นแล้วก็ เดี๋ยวเรามา เช็คความพร้อมแล้ว เพื่อให้รู้ว่า ชาติพัฒนากล้าของเรา
สวัสดีครับ
ผมลูกน้องเสรีชัยกิจครับ ครับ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 ฝากด้วยนะครับผมครับครับครับอย่าลืมนะครับ ครับอากาศร้อนหน่อยนะครับผมอดทนนะครับอดทนเพื่อ โคราชครับ